หากคุณกำลังมองหาบ้านที่ทุกเช้าตื่นขึ้นมาแล้วได้สัมผัสชีวิตอย่างมีความสุข ด้วยบ้านที่มีบรรยากาศรีสอร์ทและมอบพื้นที่ระเบียงกว้างเป็นพิเศษ เราขอแนะนำบุราสิริ ปัญญาอินทรา บ้านเดี่ยวบนทำเลศักยภาพฝั่งตะวันออกของกรุงเทพ ที่ออกแบบมาเพื่อเติมเต็มชีวิตครอบครัวในทุกมิติ โครงการตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า 163 ไร่ กับบ้านเดี่ยว 2 ชั้น รวม 518 ยูนิต บนถนนเลียบคลองสอง เขตคลองสามวา ใกล้ทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์ เดินทางสะดวกสู่ย่านรามอินทรา พระราม 9 ลาดพร้าว เกษตรนวมินทร์ และเสรีไทย บุราสิริ ปัญญาอินทรา มาด้วยแรงบันดาลใจจาก New England Colonial ที่โดดเด่นด้วยระเบียงหน้าบ้านขนาดใหญ่ในแบบเวอรันดา ให้คุณได้ใกล้ชิดธรรมชาติทุกวัน เหมือนได้อยู่ในรีสอร์ทส่วนตัว แบบบ้านมีให้เลือก 6 แบบ เล็กซิงตัน แอมสตัน แอชฟอร์ด วินโนนา ราพอนดา และวิตติงแฮม มีพื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ 140 ตารางเมตร ไปจนถึง 452 ตารางเมตร รองรับทุกขนาดครอบครัวได้ พร้อมห้องอเนกประสงค์ ห้องแม่บ้าน และครัวไทยแยกสัดส่วน พิเศษกับ Elder Care Design ห้องนอนชั้นล่างที่ออกแบบมาเพื่อผู้สูงอายุ หรือปรับเป็นห้องทำงานส่วนตัวได้อย่างลงตัว การออกแบบพื้นที่ส่วนกลางของโครงการ ได้รับแรงบันดาลใจจากเมืองท่าริมทะเลแบบอเมริกันนิวพอร์ต พร้อมแลนด์มาร์คไลท์เฮาส์หรือประภาคารจำลองสูง 15 เมตร ที่ให้คุณชมวิวทั้งโครงการได้แบบ 360 องศา พื้นที่ส่วนกลางกว่า 13 ไร่ พร้อมคลับเฮาส์สระว่ายน้ำระบบเกลือ ฟิตเนส สนามเด็กเล่น Educational Playground ที่ออกแบบร่วมกับโรงพยาบาลสมิติเวช ห้องเด็กเล่น และสวนสีเขียวทั่วทั้งโครงการ เพราะเราเข้าใจดีว่า ทุกความสุขเริ่มจากความเชื่อมั่นในความปลอดภัย ด้วยระบบรักษาความปลอดภัย Lift 24 และ CCTV AI Analytics ร่วมกับเจ้าหน้าที่เดินยามการ์ดทัวร์แบบเรียลไทม์ตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมการอำนวยความสะดวกเข้าออกด้วยระบบพาสการ์ดแยกส่วนระหว่างลูกบ้านและผู้มาเยือน บุราสิริ ปัญญาอินทรา คือบ้านที่ไม่เพียงแค่ตอบโจทย์ทุกฟังก์ชัน แต่ยังเข้าใจหัวใจของความสุขสำหรับทุกคนในครอบครัว เพราะชีวิตที่สมบูรณ์เริ่มจากบ้านที่ใช่ และความสุขที่แท้จริงเริ่มได้ที่นี่ เยี่ยมชมโครงการและสัมผัสประสบการณ์ชีวิตเหนือระดับได้แล้ววันนี้ สแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนนัดหมายสิครับ